เราอยู่บนสำนักสงฆ์ บ้านแม่ภู สำนักสงฆ์นี้อยู่บนยอดเขาเลย แล้วกำลังจะ เดินทาง ลงไปสู่ด้านล่างเพื่อเดินทางต่อไป กับเช้าวันใหม่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ลืมวันที่แล้ว สูงมาก อยู่กับหลวงปู่ ท่านอยู่รูปหนึ่ง เราก็จะเดินทางแล้ว ขอให้ทุกคนประสบแต่ความสุข ในวันนี้โดยทั่วกันทุกคน ขออำนวยพร โอ้เด็กน้อยเดินไปโรงเรียนอยู่นะ เล็กๆเข้ามุมแล้ว ตอนนี้เราก็เริ่ม เข้ามาถึงลำเมยแล้ว เริ่มเห็นริมฝั่งแม่น้ำเมย ก็ จะไม่ไกลจากฝั่งพม่ามากถึงลำเมยแล้ว อยู่ในระดับกิโลถึง3 กิโลนะฝั่งพม่าจากริมเมยฝั่งนู้นนะ นั่นฝั่งนั้นฝั่งพม่าหมดเลยนั่นน่ะ นั่นน่ะฝั่งซ้ายที่ของเมยอ่ะ นี่หลวงพ่อฝั่งนั้นพม่าหมดเลย โอเคแล้วเราเดินทางต่อ อีกสัก ยกหนึ่งหาที่พักเอาแรง ลำเมยโอ้ก็งดงามอยู่น้ำสีครามเลย100 เมตรจากที่ เรายืนอยู่นี่ก็100 เมตรแค่นั้นแล้วฝั่งนั้น จนถึงแตะฝั่งนู้นเลยล่ะประมาณ100 เมตรเท่านั้นละ100 เมตรลงมา ไม่น่าจะเกินนี้ละ โอ้ ถึงแม้อากาศจะร้อนแต่สัมผัสได้ถึงความ ร่มรื่นและก็เย็นที่ริมฝั่ง สองฝากฝั่งของแม่น้ำเมย ที่เห็นยืนอยู่นี้ สีเขียวคล้าม ตาได้เห็นก็สดชื่นนะแค่ตาได้เห็นก็สดชื่นแล้ว เดินทางต่อ โยมถวายน้อยโหน่ง <laughs> จะได้ฉันน้อยโหน่งแล้ววันนี้ วัดแม่สะหลวงธรรมจาริก หอระฆังเอน เลียนแบบหอเอนปินิซ่าเลย เลียนแบบหอเอน เย็นนี้จะมาพักที่นี่แหละ บ้านแม่สลิดหลวง หรือว่าแม่สลิด โอ้หอระฆังเอนนิดนึง ไม่นิดนึงละเยอะเลยล่ะ ออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ เช้านี้ ลาหลวงพ่อแล้ว หลวงพ่อท่านเป็นพระกะเหรี่ยงอยู่ที่นี่มา30 กว่าปีแล้ว หอเอน หอเอน เช้านี้ที่บ้านแม่สลิดหลวง ท่าสองยาง จังหวัดตาก เราออกจาริกบิณฑบาตกัน ดันเขาขึ้นมาถึงที่พักสงฆ์ดอยน้อยโอ้ย นู่นชุมชนอยู่ข้างล่าง อยู่นี่ เราจะพักที่นี่ พรุ่งนี้ค่อยเดินทางต่อ โอ้พระพุทธรูปงดงามมากเลย ศาลากำลังก่อสร้างยังไม่เสร็จ มีอิฐหินมีกระเบื้องมีปูนอะไรเยอะแยะเลย แล้วก็มีโยม โยมเป็นช่างเนาะ เป็นช่าง เดี๋ยวตู้เจ้าพักอยู่นี่นะคืนนี้นะ ที่วัดดอยน้อยตำบล วัดดอยน้อยตำบลท่าสองยาง อำเภอท่าสองยาง ติดริมเมย เย็นนี้มาถึงค่ำ นิดนึงเย็นนิดนึงเกือบ6 โมงเกือบ 10-20 นาที จะเห็นเจดีย์ฝั่ง ที่ตีนเขา ฝั่งนั้นเป็นฝั่งพม่าแม่น้ำเมยกั้นไว้อยู่ จะมีเจดีย์อยู่ หลายเจดีย์เรียงรายอยู่นะ 3-4 เจดีย์ก็จะเห็นเป็นเจดีย์เห็นเล็กๆนั่นแหละคือเจดีย์ อยู่ค่อนข้างไกลนิดนึงข้างบ้านเป็นหมู่บ้าน ของ พี่น้องชนเผ่าปากยอ เรียกปากยอ จะพูดปากยอกัน มาโซนนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านใหญ่แล้วก็ หลงเหลือความเป็น ของเก่าอยู่นิดนึงไม่มากมายเท่าไหร่ ก็จะเริ่มชุมชนเข้ามาเป็นบ้านที่ชุมชนหน่อย มีบ้านหลังนี้เนี่ยที่จะเป็น ตองตึง พรุ่งนี้ก็จะเดินทาง ใกล้เข้าไปแล้วล่ะ ใกล้จะถึงเขตอุทยานแห่งชาติป่าสารวินแล้ว เย็นนี้ 26 มีนา ขอให้ทุกคนประสบแต่ความสุขหลับอยู่ในบุญ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนขออำนวยพร ถ้าได้ยินเสียงน้ำก็จะคงจะ รับรู้รู้สึกถึงความ ชุ่มเย็น ความสดชื่น น้ำไหลมาแต่เขาข้างบนนู้น แล้วก็ไหลลงมาตรงลำธารห้วยนี้ ลมตีขึ้นเลยดันเขามา พักเหนื่อย ถ้าเราเข้าใจในสติปัฏฐาน เราก็จะรอบรู้ในกองสังขารนั้น สุขทุกข์ เป็นอนิจจังทุกขัง อนัตตา วาง ไม่มีคลื่นโทรศัพท์ไม่มีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างถูกตัดจากโลกภายนอก จะ5 โมงเย็นแล้ว วันนี้ก็จะมาพักกับท่าน ที่พักสงฆ์ วัดแม่จะวาง ขอไปหาครูบาอาจารย์ก่อนแล้วก็ เช้าก็ต่อสู้อีกวัน อีกครั้งวันนี้มันจบแล้ว ขอให้ทุกคนประสบแต่ความสุขความอำนวยพร ทางอีกแล้วที่พักสงฆ์แม่จะวาง ไม่มีหลวงปู่และหลวงปู่เสียมรณภาพไปแล้วหลวงปู่ภาษา60นู่นบวชแต่อายุ20หลวงปู่มรณภาพไปได้5 เดือนเองตุลา63โอ้ วัดศาลาเริ่มเลย มีโยมพี่มาอยู่กับลูกสาวดูแลวัดให้ <laughs> ดูถือบริขารพระด้วย <laughs> ก็ต้องเคนพระใหม่เอาไว้นั่นแหละลูกไว้นั่นแหละเดี๋ยวอาจารย์จัดการเองเนาะอาจารย์จัดการเอง อาจารย์ขอบใจมากขอบใจมาก โอ้สงสารวัดสงสารวาจริงด้วย ล้างอีกแล้ว เงียบสงบดีด้วย ไม่มีอะไรสักอย่างเลย ตัดขาดจากโลกภายนอกเลย แต่เราก็ต้องเดินทางต่ออีกเหมือนเดิม จัดกาแฟมาถวายพระสงฆ์องค์เจ้า อย่างดีเลยปูที่หลับที่นอนให้ด้วย แต่เราก็จะลงข้างล่างล่ะ ลงด้านนี้พอ ลง โอ้ สองพ่อลูก ใกล้เขตสารวินเข้าไปเรื่อยแล้ว หมู่บ้านเริ่มห่างห่างมากๆเลย อยู่ในระดับ7กิโล6กิโล อย่างน้อยๆก็5กิโล ถึงจะถึงหมู่บ้านสัก หมู่บ้านหนึ่ง และเป็นขาขึ้น ชันมาก ชั่วโมงนึงได้2กิโลก็มีได้โลกว่าๆก็มี ชันขนาดนั้น ทางราบ 5-6 กิโล ถ้าเขาไม่สูงมากนี่ก็จะได้อยู่3กิโล4กิโลนี่พอได้ ชั่วโมงหนึ่งนี่2กิโลหรือว่าโลกว่าๆนี่ชันมาก ก็ต้องสู้ต่อไปนั่นแหละ เพื่อเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของเรา นู่นแหละ วันนี้เราจะพักอยู่ยอดเขานู่นแหละ นู่นเห็นธง เหมือนธงวัดธงนักเรียนอยู่นู่น นี่ปลายยอดไม้นะ จะมีโรงเรียนมี หมู่บ้านอยู่ลงไปจากถนนนี่ประมาณหลาย ร้อยเมตรประมาณกิโลหนึ่งได้ นั่นแหละ หลังต้นไม้ต้นนี้แหละบนยอดเขานู่นนะ เราจะขึ้นไปพักกันวันนี้ เป็นขาลงแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้จะถึง เขตอำเภอ แม่เงาหรือสามเงาเนี่ย ต่อเขตกัน หมู่บ้านก็เลยจะต้องห่างนิดนึง แล้วเขาก็จะเยอะ นิดนึง ไม่นิดละคือมากกว่า ที่เป็นชุมชน ช่วงที่เป็นรอยต่อระหว่างอำเภอหรือว่าจังหวัดนี้ จะห่างกัน หมู่บ้านจะห่างสมควร ดันเขามาจน มันชันมาก ใช้ขันติความอดทนอย่างสูงเลยทีเดียว น้ำก็จะหมดแล้ว เหลือค่อนขวดแล้ว เหลือประมาณ 3-4 กิโลถึง5 กิโล น้ำเหลือแค่นี้ จะต้อง ให้ถึงหมู่บ้าน ก่อนที่ ตะวันจะขึ้นสูงกว่านี้ตอนนี้ จะ5 โมงแล้ว แต่ดีวันนี้ไม่ค่อยร้อนแรงเท่าไหร่ สู้ต่อไป เพื่อเป้าหมายและวัตถุประสงค์ ของเรา สิ่งนั้นก็คือทำ ดูทางขึ้นดอยเลย ยังเห็นทางขึ้นดอยนั่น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 ต้นไม้ข้างบนยอดเลยนะมันมีทางขึ้นอย่างไรเห็นไหมทางเดินข้างซ้ายมือเรานะ
ทางขึ้นเก่ง
ทางข้างซ้ายเดินขึ้นเดินขึ้นไปถึงต้นไม้3 ต้นข้างบนเห็นไหมล่ะ โอ้ย
ขึ้นเขาประจำมันเก่งกับผมเนาะ
มีทางขึ้นด้วย โอเคโอ้ย มันสุดยอดจริงๆเลย โอ้คนบ่ได้มาก็บ่ได้มาเลยบ่เคยเห็น ป่าเขาก็บ่ได้เบิ่งแล้วเนาะ โอ้ย ประเทศเรา ถ้ากะเหรี่ยงเขาเรียกว่ากอทุเลกอทุเล กอทุเลก็ ภูเขาสีเขียวที่อุดมสมบูรณ์ เฮ้ยสวย ขึ้นมาอยู่ยอดเลยสำนักสงฆ์อาจารย์ท่าน บ้านอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ลืมชื่อบ้านไปแล้ว โอ้ย ดีแล้วล่ะที่เราไม่หลับทับสิทธิ์ไปเข้าไปหาอาจารย์ท่านก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ ส่วนผู้พูดอยู่นี่มีความสุขมากเหลือเกินมากจริงๆเสียงไม่ออกขอโทษ โอเค มะละกอลูกโตมากเลย แล้วก็ โอ้เต็มที่เลยวันนี้ ได้พักที่พักสงฆ์ บ้าน ที่ชอแม่ โอ้ยเทียน มีพระพุทธรูป แล้วก็ <laughs> ไข่ไก่ด้วย ไข่ไก่ก็มี โอ้ยเด็กเมื่อคืนนี่ก็ถามก็สงสาร ว่าหนูจะเรียนต่อไหมวะหนูจบป.6 หนูก็จะไม่เรียนแล้วล่ะ ถามว่าทำไมเราจะไม่เรียน รู้ไหมคำตอบเขาว่ายังไง ได้ยินคำตอบแล้ว หนูจะอยู่กับพ่อแล้วดูแลวัดเขาอะ วัดไม่มีใครอยู่ ไม่มีพระ ได้ยินแล้วก็โอ้ก็เลยบอกให้หนูเรียนซะลูกเอ้ยว่า อ้าวหลวงตา ก่อไฟต้มน้ำอีกแล้ว พระเรานี่ขาดไม่ได้ล่ะ ก็คือการต้มน้ำ <laughs> โอเค โยมสองคนก็โยมอีสานด้วย เมื่อครู่นี้แล้วก็หลวงพ่อที่วัดนี่ท่านก็พระอีสาน101นี่ โยมอุปถากสองคนนะคนหนุ่มสองคนนั่นก็ มุกดาหารดอนตาล ก็คงจะพักผ่อนที่นี่หนึ่งวันวันนี้ สำนักสงฆ์ทีชอแม ทีแปลว่าน้ำที่บริสุทธิ์ ชอนี่ก็คือช้าง แม่นี่คือบ้าน บ้าน ช้าง บ้านงาช้างบ้านช้างลักษณะนี้เขาว่าที่มีน้ำบริสุทธิ์ไหลผ่าน ไหล ก็จะพักผ่อนที่นี่หนึ่งวันแล้วก็ทางเดินต่อไปก็จะค่อยๆดันขึ้นเพราะว่าช่วงนี้ โยมบอกว่า หนทางจะสูงชันมาก แล้วก็หมู่บ้านจะห่างมากๆเลย ก็อย่างที่ว่า จะเป็นเขตแดนที่ตัดอำเภอกันแล้วก็ตัดจังหวัดกัน อีกไม่นานกี่กิโลก็คงจะถึง สามเงาแล้วก็ อำเภอสบเมย ซึ่งจะเป็นเขตป่าสารวินการเดินเข้าไปป่าสารวินและที่จะถึง ลำน้ำสารวินนั้นก็เต็มที่เหมือนกัน ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข อยู่ในวันแห่งบุญวันนี้ ที่ 28 มีนา 2564 โดยทั่วกันขออำนวยพร
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
I would. I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would.
I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even